คุณสมรักษ์คำสิงห์เดินทางเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากกรณีเป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ของนายธวัชชัยหรือว่าอดีตสจดำที่ก่อเหตุปลิดชีวิตตัวเองและครอบครัวเมื่อวานนี้ครับ นาวาตรีสมรักษ์คำสิงห์อดีตนักกีฬามวยทีมชาติไทยเปิดเผยก่อนพบพนักงานสอบสวนนะครับว่าตนกับอดีตสจดำทำธุรกิจซื้อขายลอตเตอรี่ร่วมกัน โดยเมื่อวานนี้ผู้ตายนัดให้ไปรับเงินเพื่อเคลียร์หนี้บางส่วนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแต่พอไปถึงกลับติดต่อไม่ได้จนสุดท้ายมารู้ว่าเกิดเหตุสลดขึ้น หลังจากนั้นมีทนายความหลายคนโทรเข้ามาให้คำปรึกษาเพื่อดำเนินการกับหนี้สินที่ผู้ตายค้างตนอยู่สิบล้านบาทแต่ตนขอยุติหนี้ทั้งหมดและเตรียมไปปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตครับ
จำนวนที่ยังไม่ได้ก็มีทนายความหลายคนนะครับโทรมาให้คำแนะนำนะครับ ผมก็บอกว่าพี่ครับอย่าพึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็ สงสารครอบครัวเขาก่อนอันดับแรกนะครับก็ ขอตั้งสติขอตั้งสมาธิค่อยว่ากันอันดับแรกอยากจะไปบวชที่ส่งกุศลให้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 เขา
ด้านตำรวจเผยว่าได้สอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตแล้วพบว่าอดีตสจดำมีหนี้สินในส่วนอื่นๆนอกจากเรื่องสลากด้วยโดยวันนี้ได้สอบปากคำพยานไปสี่ปากและเตรียมตรวจสอบการใช้โทรศัพท์รวมถึงประเด็นเรื่องการฉ้อโกงสลาก หลังจากนี้จะสรุปสำนวนส่งอัยการโดยมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากผู้ต้องหาในคดีก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิตไปแล้วครับ